ปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับรถสปอร์ตจากทางค่ายปีกนก Honda ในรหัส CBR ใช่ไหมครับ ซึ่งมีการเปิดตัวมามากมายหลายรุ่นจากอดีตถึงปัจจุบัน แต่ครั้งนี้ได้มีการเตรียมเปิดตัวรถสปอร์ตรุ่นใหม่ในรหัสใหม่อย่าง NSP ซึ่งถือว่าเราไม่คุ้นเคยกับมันสักเท่าไหร่นัก โดยตัวรถ Honda NSP นะครับกำลังจะเปิดตัวในประเทศจีน เมื่อเราพิจารณาผลงานการออกแบบของตัวรถแล้วเนี่ย มันจะมาในรูปแบบของรถสปอร์ตแบบ half fairing หรือว่ามี fairing เพียงแค่ครึ่งคันเท่านั้นครับ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น ตัวรถรุ่นนี้ก็ถือว่ามีงานออกแบบที่ทันสมัย ด้วยการเดินเส้นสายที่เฉียบคมดุดัน และด้วยความที่มี fairing เพียงครึ่งคันนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นเครื่องยนต์ของตัวรถได้อย่างชัดเจนด้วย เครื่องยนต์ครับจะมาในพิกัด 184 cc 1 ลูกสูบระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้แรงม้าสูงสุด 16.6 ตัวครับ ซึ่งเขาถือว่ามันมีพละกำลังที่เพียงพอต่อรถในคลาสนี้ ตามการคาดการณ์นะครับ ฟีเจอร์นั้นคาดว่าจะมาพร้อมกับโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาตรวัดความเร็วแบบ TFT ครับ ระบบเบรก ABS ทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลัง ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่โอเคเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ต้องมาเราดูในการเปิดตัวกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง